ผมก็ให้ข้อมูลเข้าไปว่า ถ้าเขาจะมาจากกรุงเทพเนี่ย
มันออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่
ถ้าเกิดว่าผมผมบ้านอยู่นี่จะไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ยครับ
ไปกลับไปกลับเราก็ออกคุมให้ทั้งเดือน
ใช่ ทั้งเดือนเลย ถ้างั้นก็คือต้องรอแบบฟอร์มก่อน
ครับ
อ๋อ
เราขออนุญาตอธิบายเป็นเป็นประมาณสามส่วนด้วยกันส่วนแรกนั้นจะเป็นผู้ประกอบการในแบบฟอร์มนั้นจะมีว่า บริษัทอะไรมีใครไปบ้างแล้วก็ไปส่งของที่ไหนสำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าที่ของรัฐหรือประชาชนที่เดินทางไปทำงานไม่ว่าจะเป็นเขตปริมณฑลเราเขตกรุงเทพที่ติดต่อสมุทรสงคราม อันนี้เราก็มีแบบฟอร์มให้ประเภทที่ขอไปเช้าไปกลับเราจะออกให้ควบคุมไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสำหรับพี่น้องประชาชนอีกประเภทหนึ่งที่ไปธุระแล้วมีความจำเป็นเช่นไปกรณีไปติดต่อญาติ เรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมมีญาติตายเสียชีวิตหรือมงคลสมรส หรือต้องไปติดต่อสัมพันธ์กันกับญาติที่จังหวัดอื่นๆก็มาขอได้นะครับก็ลักษณะเดียวกันนะครับ
ไปไปเนี่ยก็ออก ตอนนี้ก็เน้นประชาสัมพันธ์ก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งราชกิจจาเพิ่งประกาศมาเมื่อวานนะไปไหนครับเนี่ย อยู่ที่ไหนอยู่ที่โรงแรมเหรอ ปกติอยู่ที่ไหนครับ กรุงเทพใช่ไหมทีนี้ตอนนี้เขาเขาเริ่มมีเพิ่งมีราชกิจจาประกาศมาเมื่อวานเนาะพอพอทราบข่าวแล้วใช่ไหมครับ
นะฮะค้าขายค้าขายเออแล้วก็ค้าขาย นะครับสองสำเนาเออ แนบแนบมาเลย ไม่ได้ครับพี่ไปวันไหนเนี่ยจากจังหวัดสมุทรสงครามพี่ไปจังหวัดไหนครับ ไประยอง ไประยองไปแล้วกลับกลับกลับวันนั้นเลยใช่ไหม มีแนบแนบเอกสารนี้ด้วยแล้วก็พกไปด้วย
ป้าอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาทำตามที่แต่ละจังหวัดแนะนำมันไม่ได้เป็นการยุ่งยาก เพื่อความสะดวกเราเข้าออกเพื่อป้องกันคนในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อให้ปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า
รับรองสำเนายังครับ รับรองสำเนาด้วยครับรับรองสำเนาแล้วนั่งรอตรงนู้น
ฝั่งน้องเสื้อแดงถ่าย
แต่ว่ากรุงเทพมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัด
เห็นใช่เห็นแบบแบบฟอร์มมาเมื่อเช้าหนังสือ
รู้แบบเมื่อเช้าเอง เมื่อโต๊ะโดนข่าวนี้เหมือนกันนะครับโดนโดนตามข่าว
ไปรับลูกสาวที่วิไลจันทร์
เดิน ก่อนวัดถามกันเลยก่อนวัดถามเลยสถานก็ปล่อย
ดีมากครับ
พี่จะเดินทางไปไหนครับ
ตอนนี้คือจะเดินทางไปกรุงเทพค่ะเราจะไปพอดีหมอที่กรุงเทพนะทีนี้เพิ่งเห็นข่าวเมื่อคืนทีนี้ก็ก็กังวลกระวายใจกันว่าเอ้าแล้วเราเหมือนเราจะประชันชิดเกินไปไหมจะทำดำเนินเรื่องเรื่องยุ่งยากไหมต้องให้ใครไปเซ็นไหมเพราะว่าดูจากตามข่าวจากเพจต่างๆเมื่อคืนก็เลยแบบค่อนข้างจะกังวลใจนะว่าเอ้ยต้องไปยื่นให้ใครเซ็นนะต้องไปพบเจอคนอีกเยอะไหมคือนึกว่าตอนแรกนึกว่าจะให้เขามีให้โหลดออนไลน์น่าจะสะดวกสบายมากกว่านี้